สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นๆวันพุธนะคะ ใกล้ๆจะ2 ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีแดดมาค่ะ วันนี้ยุ่งทั้งวันเลย เพิ่งจะได้เข้าป่าตอนจะ2 ทุ่มนะคะ เห็ดดินค่ะ รุ่นนี้สีแดงแล้วก็ช่วงกลางๆก็จะออกทองๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เป็นไปได้ว่ารุ่นนี้มีชื่อว่าสตู Kremla นะคะ บลูเบอรี่ค่ะ สุกเป็นบางพื้นที่นะคะ และในแต่ละกอเนี่ยมันก็สุกไม่ทุกลูกนะคะ ก็คือถ้าใช้มือเก็บแบบเนี้ยก็สามารถเก็บได้แล้ว แต่ถ้าจะใช้เครื่องตักก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะได้ใบลูกดิบและลูกสุกปนมาเนาะ อันนี้สุกแล้วนะคะ อร่อยมาก สองดอกนี้บานแล้ว ดอกนี้บานแล้วแต่ยังไม่แก่ ดอกนี้ล่ะ อันนี้ก็ โอ้โห อันนี้รู้สึกไปละ ขาโดนกินซะมืดเลย อันนี้ขาดมาเลย <laughs> เปราะมากเลย Kremla นะคะ เห็ดดิน ที่เขาเรียกกัน Kremla หนึ่งดอกก็เรียก Kremla ถ้าหลายดอกก็ Kremlor นะคะ Kremlor Kremlor นี่ ยังงาม อร่อยค่ะ อร่อย เห็ดดินเนี่ย มาทำน้ำพริกเห็ดใส่ปลาร้านะ อร่อย อร่อย อันนี้เหมือนจะเป็นเห็ดขาว แต่ไม่แน่ใจแบบมีหนามหรือไม่ ต้องพิสูจน์ค่ะ โอเค fårticka เห็ดแกะ หรือเห็ดขาวแบบไม่มีหนามนะคะ ที่นี่เขาเรียก fårticka ข้างล่างก็จะเนียนนะ เนียนไม่มีหนามนะคะ ข้างล่าง เห็นไหม får แปลว่าแกะนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นที่มาของเห็ดนะ ที่พี่น้องคนไทยบางคน ส่วนมากเนาะหรือว่าส่วนหนึ่งส่วนมากนี่แหละ ส่วนหนึ่งก็จะเรียกมันว่าเห็ดแกะ เพราะว่าสีเขาอะ คิดว่ามาจากสีเขาเนี่ยขาวๆเหมือนสี หนังแกะหรือเปล่า fårticka fårticka นี่ต้องกินตอนอ่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเห็ดเริ่มแก่เนี่ยเขาจะ มี ความเฝื่อน เนาะ เขาจะมีความเฝื่อนนะรสชาติ นี่ สวยค่ะสวยอ่อนนะคะ อันนี้อ่อนนะแบบนี้ เห็ดตัวนี้มีการเปลี่ยนสีนะคะ เวลาถูกตัด ถูกนำไปประกอบอาหารเนี่ย มันจะเปลี่ยนสี ออกแนวเขียวแนวเหลืองอะนะคะ เวลาที่เอาไปต้มอะ นี่ ใกล้ๆกันเลย มีความรู้สึกว่าขาใหญ่ วาย วายวายวาย ตัดมาเลย เพราะว่าไม่อยากจะทำลายเชื้อมัน เชื้อมันเป็นก้อนเลยอะ ตรงโคนมันเนี่ยเป็นก้อนเลยอะ เป็นก้อนเลยไม่อยากขุดมันขึ้นมา กลัวเชื้อมันตาย อ่อนๆเลยอะ อย่างอ่อนเลยรุ่นนี้ นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหม อย่างงามอะ อย่างอ่อนค่ะนี่ อ่อนสุดๆอะ สวยงามมากค่ะนี่ เนียนนะคะ รุ่นนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าชื่อ brödticka นะ ไม่ค่อยแน่ใจ จะเป็น fårticka หรือ brödticka ก็กินได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน หน้าตาเขาเหมือนกันมากเลย ต่างกันนิดเดียว สำหรับคนไทยก็เห็ดแกะนี่แหละ เห็นพี่น้องคนไทยเรียกกันเห็ดแกะ นี่อย่างอ่อนเลย ใช้แทนเนื้อไก่ได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเนื้อมันคล้ายๆเนื้อไก่นะ เนื้อเห็ด เนื้อแน่นนะคะ เนื้อเห็ดแน่น เพิ่งเข้ามาค่ะนี่เห็นไหม อันนี้ล่ะ ตัดเลยเพราะว่า มันแน่นมากเลย นี่ เห็ดขาวแบบไม่มีหนามอีกแล้วนะคะ fårticka หรือเห็ดแกะ ใต้หมวกเนียนนะคะ ไม่มีหนามนะ นี่ อย่างอ่อนเลย เราไม่ดึงขึ้นมานะคะ เพราะว่าเชื้อของเขาที่โคนเนี่ย มันเป็นก้อนนะ มันเป็นก้อนเลยที่โคนมันเนี่ย ก็ตัดมา ให้ก้อนเขายังอยู่ในนี้อยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมเล็กๆเนี่ย เต็มเลย ให้เขาโตต่อไปเนาะ เจอเห็ดเหลืองค่ะ เยอะมากเลย จำนวนดอกคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 30 ดอกนะ ดอกเล็กสุดเราจะยังไม่เก็บนะคะ เพราะว่า มันใช้เวลานานเนาะในการเก็บดอกเล็ก สวยงามมากค่ะ เห็ดหลังฝนตก เห็ดบริเวณนี้เปื้อนดินนะคะ เพราะเขาขึ้นบนดินดำเลยเนี่ย สวยงามมากค่ะนี่ สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะตอนนี้ แต่ก็ยังมองเห็นตะวันที่ขอบฟ้าอยู่นะคะ คือว่ามันยังไม่ลับขอบฟ้า ยังมองเห็นแดด เห็นแดด ลำไรอยู่ที่ขอบฟ้า นี่ ดอกเล็กๆอะเต็มเลยค่ะ ที่เพิ่ง โผล่ขึ้นมาก็มี แล้วก็ที่โผล่ขึ้นมาแล้ว เท่าสักประมาณนิ้วก้อยอะเต็มเลย เจออีกแล้ว กลางทางเดินเลย ทางเดินในป่านะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า stig stig ก็คือทางที่ เป็นทางเดินเท้าอ่ะ เกิดจากการที่คนเดินไปเดินมาเดินบ่อยจนมันกลายเป็นรอยทางเดินอ่ะ ไม่ค่อยมีคนมาเดินหรอกค่ะแถวนี้เพราะว่า มันค่อนข้างรกนะ มันอยู่ในป่า ส่วนมากเขาก็จะ มาวิ่งมาเดินออกกำลังกาย จริงๆเท่านั้นเนาะ เดินเล่นก็ไม่สนุกในเนี้ย เพราะว่า ในป่า มันมียุงเยอะอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห ยังเยอะ โคนมันยังเยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย นี่ ขุดขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งก้อน นี่ค่ะเห็นไหม ดอกเล็กๆอ่ะ โคนเขาใหญ่มาก ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ เชื้อเขาอะเยอะมาก เราก็จะ ตัดนะ ตัดออกเยอะหน่อย อยากให้เชื้อเขาอยู่ในป่านะคะ อ่ะ กุมไว้นิดนึง fårticka หรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า brödticka นะคะ bröd แปลว่าขนมปัง får แปลว่าแกะ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะ แต่ก็คือพี่น้องคนไทยก็เรียกเห็ดแกะเนาะ ดอกแม่เห็ดดิน แก่แล้วนะคะ ให้เขาอยู่ในป่านี่แหละเนาะ เป็นเชื้อ